สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ และสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนเลย วันนี้ก็มาพบกับคุณครูแหวนอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะครูแหวนจะพาเด็กๆมาเรียนตามหนังสือเรียนเล่มนี้เลย นั่นก็คือสาระการเรียนรู้แบบเรียนเลขคณิตนั่นเองค่ะเด็กๆ หากันเจอหรือยังเอ่ย เมื่อหาเจอแล้วนะคะ ให้เปิดไปหน้าที่ ห้าสิบสอง ค่ะ หน้าที่ ห้าสิบสอง ของเรานะคะ จะเป็นแบบนี้เลย เราจะมาเรียนรู้เรื่องของโจทย์ปัญหาการบวกกันเองค่ะเด็กๆ เรามาดูคำสั่งกันเลยค่ะ เติมจำนวนและคำตอบลงในช่องว่างให้ถูกต้องนั่นเองค่ะเด็กๆ เรามาดูตัวอย่างกันเลย ตัวอย่างข้อที่หนึ่งค่ะ เขาบอกว่าฉันมีลูกโป่งอยู่สองใบ พี่ให้อีกหนึ่งใบ รวมมีลูกโป่งกี่ใบนั่นเองค่ะ เรามาดูกันเลย เราก็จะทำเป็นวิธีทำแบบนี้นะคะเด็กๆ ฉันมีลูกโป่งกี่ใบคะตามโจทย์สองใบนั่นเองค่ะ พี่ให้มาอีกกี่ใบคะ ให้มาอีกหนึ่งใบ เราก็จะเขียนเลขหนึ่งลงตรงนี้ใช่ไหมคะเด็กๆ โจทย์ก็ถามว่ารวมแล้วมีลูกโป่งกี่ใบนั่นเองค่ะสองบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ เท่ากับสามนั่นเองค่ะ เราก็จะเติมเลขสามลงช่องนี้เลย แล้วตออบตอบ เราก็จะเขียนเป็นเลขไทยใช่ไหมคะเด็กๆ เท่ากับสามใบนั่นเองค่ะ เรามาดูข้อที่สองกันเลย โจทย์ถามว่ามีดอกมะลิห้าดอก ดอกบัวสามดอก รวมแล้วมีดอกไม้กี่ดอกนั่นเองค่ะ เรามาดูกันเลย มีดอกมะลิกี่ดอกคะเด็กๆห้าดอกนั่นเองค่ะ เด็กๆก็จะเติมเลขห้าลงตรงนี้เลย มีดอกบัวกี่ดอกคะ ตามโจทย์ก็คือสามดอก เราก็จะเขียนเลขสามลงตรงนี้เลยค่ะ ห้าบวกสามเท่าไหร่คะเด็กๆ นำดอกไม้มารวมกันห้าบวกสามเท่าไหร่คะ นับนิ้วตัวเองเลย เท่ากับแปดนั่นเองค่ะเด็กๆ เราก็จะเติมเลขแปดลงตรงนี้ และตออบตอบ เราก็จะเขียนเลขไทยเป็นเลขแปดไทยนั่นเองค่ะ ข้อสามเลย มีแก้วน้ำอยู่ห้าใบ แก้วที่มีหูห้าใบ รวมแก้วน้ำเป็นกี่ใบคะเด็กๆ เรามาดูกันเลย มีแก้วน้ำอยู่ห้าใบ เลขห้าเขาให้มาแล้วค่ะ ข้างล่างแก้วน้ำมีหูกี่ใบคะห้าใบเช่นเดียวกันค่ะเด็กๆห้าบวกห้าเท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ เท่ากับสิบนั่นเองค่ะ รวมมีแก้วน้ำอ อยู่สิบใบค่ะอย่าลืมเขียนข้างล่างนี้นะคะตออบตอบเขียนเป็นเลขสิบไทยนั่นเองค่ะข้อสี่ข้อสุดท้ายนะคะมีรถยนต์อยู่สี่คันค่ะรถตู้อยู่สองคันค่ะเด็กๆรวมมีรถกี่คันคะเรามาดูกันเลยมีรถยนต์อยู่สี่คันเลขสี่เขาเติมมาให้แล้วค่ะข้อต่อมาก็คือมีรถตู้กี่คันคะเด็กๆสองคันนั่นเองค่ะเติมเลขสองลงตรงนี้เลยแล้วรถทั้งหมดนำมารวมกันได้เท่าไหร่คะสี่บวกสองเท่ากับเท่าไหร่คะนับเลยเท่ากับหกคันถูกต้องเยี่ยมมากๆเลยค่ะเด็กๆแล้วก็ต้องเติมตรงนี้ด้วยตออตอบอตอบเลขหกไทยนะคะอย่าลืมเขียนคำตอบให้ถูกต้องและต้องเขียนให้ตรงกันแบบนี้ด้วยนะคะเด็กๆคุณครูแหวนจะรอตรวจที่โรงเรียนค่ะอยู่ที่บ้านนะคะก็อย่าลืมหมั่นทบทวนบทเรียนที่คุณครูให้ไปด้วยค่ะเด็กๆแล้วพบกับคุณครูแหวนได้ใหม่ค่ะในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นะคะต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะเด็กๆ